สวัสดีครับวันนี้ผมจะมารีวิวเกม God of War บนมือถือเล่นในระบบ PPSSPP นะครับ เข้ามาคุณก็รอนะครับรอเข้าเกมครับผมเซฟไว้แล้วนะครับ โอเค เนี่ย ผมก็มันลื่นขึ้นนะ อันนี้ตัวเซฟเก่าครับ เนี่ยประมาณนี้นะครับ โอเคเข้าไปเล่นแล้ว เนี่ยตัวเซฟอยู่ตรงนี้นะครับ กด X เข้าไปแล้วนะครับ นี่ที่ผมเซฟเข้าเอาไว้นะครับ โอเคเข้าเล่นกันเลยนะ โอเค อะไรเนี่ยเกิดอะไรขึ้น ผมอัดคลิปยังไม่กระตุกนะครับ โอเค กด O O ย้ำนะครับ เดี๋ยวสักหน่อยจะสอนลงนะครับ โอเคนะครับ ปีนบันไดขึ้นมาได้ โอเคอย่างเลยนะ คือ ข้างนี่ฟันมัน มันนะเกมนี้เขาบอก มันบอกว่าทำไมฟ้ามืดจังพี่ ก็เนี่ยครับดูนี่กดออกไปครับ นี่ผมปรับตรงนี้นะ ให้เป็นอะไรเนี่ย แต่มันจะลื่นนะครับ แต่ถ้าแบบผมการแสดงผล buffer นะครับ มันจะ กระตุกนะครับ แต่ว่าแบบภาพมันจะสวยนะครับเดี๋ยวผมลองดูเนี่ยครับ ยังกระตุกเลยนะ เพราะฉะนั้นผมจะแบบใช้อันนี้มากกว่านะครับ ตอนอัดคลิปยิ่งกระตุกเลยนะถ้าใช้นะ การแสดงผล buffer นะครับ อุ๊ยไอ้ห่านี่ก็ฟันจังเลยนะครับเดี๋ยวผมจะโชว์ท่าไม้ตายให้ดูนะครับ ท่าไม้ตายคุณก็เพียงแค่ต้องกดหนึ่งนะครับ กดหนึ่ง นี่ครับท่าไม้ตาย นี่ครับ ไม่เป็นจุนนะ เดี๋ยวเนี่ยมันจะหลอดไฟฟ้ารถผมก็เล่นไปเยอะค่อนข้างเยอะนะ <laughs> กดผิด เฮ้ยตัวอะไร นี่คือบอสเกม ไม่ใช่บอสเกมนี้ดิ เป็นบอสไม่หมดแล้วนะเนี่ยมันก็มา เนี่ยก็แปลกใจเอ้ยทำไมมันมาเรื่อยๆเลยครับ ก็เพราะมันมีบันไดนะครับ เมื่อกี้ที่มันซูมให้ดูนะครับ ผมต้องไปทำลายบันไดครับ เฮ้ยไม่สิถีบมันลงไปหรือเปล่า นี่ไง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 โอ้ยกระตุก เดี๋ยวนะเดินเข้าไปใกล้ๆแล้วนี่กดโอ เอา นี่ฮะ เอ้าทำไมไม่ได้วะ เฮ้ยเฮ้ยเพื่อน ชักจะไม่ค่อยดีอ่ะอ๋อต้องกดค้าง เออก็ไม่บอกแต่นี่แหละเอาฟันก่อน กดสามเหลี่ยม ไม่ โอเคนะ ผมก็เดินไปมันมีอีกจุดหนึ่ง ซึ่งผมต้องถีบลงไปให้หมดนะ โอเคเฮ้ยเกิดอะไรขึ้น รอไปนะครับโอค้าง ถีบ โอเคนะผมจะยิงไอตัวนั้นตัวใหญ่ๆนะโอ้โหมันพ่นไฟมาแล้ว โหดจริงๆโหดจริงๆเอาลืม ปรับขนาด เฮ้ยทำไมมันไม่เล็งโดนเป้าหมายวะ เฮ้ยมันยิงไป ยิงไปไหนของมันละวะ ครับวิธีทำให้มันยิงโดนก็คือกด O แล้วก็หมุนมันไปให้ตรงกับตัวนั้นนะ โอเคหมุนไป จะตรงไหม หมุนไปนะครับนี่โอ้โห ลูกไฟมันทำให้เราเล็งแม่นขึ้นนะครับ โอเค ประมาณตรงนี้ เอาไอ้ห่า ตรงนี้โอเค โรงแรมเนี่ยตรงนี้ กดโอนี้แล้วก็เล่งโอเคครับ ยิงมันเลยครับเอาให้ตายครับ ยิงไปแต่มันคงไม่ตายหรอกครับ ผมว่า ยิงไป ไปเขากัดเต็มนะครับ เสียงผมเบาหรือเปล่าผมไม่รู้นะถ้าเบาก็ต้องขอโทษด้วยนะครับ คือผมไม่มีไม้นะครับ โอเคนะเล่นโอเคมันน็อกไป หนีครับโอเค เราต้องไปตามฆ่ามันอีกนะโอเค เอาอันนี้ก็ทำอะไรอีกอะ เอาค้างเอ็กซ์ ถ้ามีคำหยาบต้องขออภัยด้วยนะในช anel นี้ครับ โอเคก็ปล่อยมันก่อนนะ ที่ป้งแล้ว ยิงเลยครับ อะไรเนี่ยทำหน้าจอดำเนี่ยอันนี้อะไร โอย้ำๆรัวๆสถานการณ์ต้องรัวๆโอเคครับเปิดประตูบุ้ม โอเคมันก็มีอะไรเนี่ย บันไดผมลองปีนดูก่อนนะ แล้วทำไมไม่ลงวะ จะลง ฮ่าเอ้ย ลงหน่อย ผมก็รูดมาเพราะผมทำไม่ได้ โอเคช่าง โอเคเข้าไปโอเคตอนนี้800อัพดาบไปเลยครับ อัพดาบไปขึ้นแล้วอัพสกิล อัพดาบให้เป็นเลเวล2เลยด้วยครับ ต่อไป เลเวล2ไหม โอ้โหเดียวเกือบ โอเคครับไปดึงนั้นครับ ไม่ต้องดึงกำลังโอเคดึงไปเลยนะ โอเคนะ ดึงไปเลยครับ คือไม่ได้จะถึง ก็ ดึงมาครับ ดึงมา ดึงมาครับ ชาตินี้จะถึงไหมเนี่ย โอเคนะคุณก็ลองไป นะ เรียบดึงไปเอ้า กดผิดนะครับ โอเคผมก็ดึงไป พูดผิดก็ต้องขออภัยด้วยนะครับ พยายามดึงไป จะถึงแล้ว จะถึงแล้ว จะถึงแล้วได้ถึงแล้ว นิดเดียว นิดเดียว อีกนิดเดียว ถึงสักที เนี่ยเอาไม่ เซฟไปสักหน่อย โอเค มาใหม่นะสองกดโอเคจะผิดพลาดทันที โอเคไปก็จะเจอแล้วมันดับทันทีเลย เฮ้ยโย โอเคมันจะมีบอสนั่นไงว่าแล้ว ตัวนี้ คุณเล่นแล้วคุณจะรู้ว่าคือตัวอะไรนะครับ นี่ ถ้าหน่วยกล้าตาย ตายแล้ว <laughs> โอ้ มันไม่ได้แปรงฟันมานานแล้วตั้งหลายปี เดี๋ยวผมจะกอให้มันเร็วขึ้นนะ โอเคนะครับเราจะฆ่ามันแล้ว มันก็เลยมีทหารผมนะครับ เฮ้ย ช่วยกัน ฟันฟันฟัน มาดิเจอเปล่า ทำไมท่ามัน ไม่ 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 โอ้ยครับ ตาย เฮ้ย ยังไม่ตายยังเหลือเยอะ โอเค เราจัดการมัน ไม่พอ ถ้าจัดการก็ได้นะครับ ไม่ปล่อย โอ้ย ฉันก็ไม่ติดเยอะ โอ้โห นะครับ เราต้องฟันมันได้แค่ธรรมดาเท่านั้นนะ เราต้องรอดโจมตีมันโอ้โห นะครับ ผมขอเปลี่ยนการควบคุมดีครับ ผมว่า นะครับ การควบคุม ไหนปะ นี่ครับ ผมจะเคลื่อนย้ายตัวนี้ไปตรงนี้ อันนี้ไว้อย่างนี้ เออ พออย่างนี้ดีกว่า เออ เรื่องของไปแบบ เออ นี่ครับ โอเค เจอกันดิ มาเจอกันดิ มาเจอ skill นี้ skill โหดนะครับ โอเคครับ ฟันไป ฟันมันไป 200 skill โหด skill โหด ฟันสองที skill โหด บึ้ม โอเคครับ เป็นไงครับ คือข้าเลือดเลย ตายแล้วนะ โอเค เฮ้ย รู้สึกวิญญาณ เอา เป็นอะไร ผมขอดึงตัวเลือดนะ เตรียมตัวสู้กับบอสต่อไปนะครับ แบบ เฮ้ย ยังดีไม่จบ เข้ามานี่นะครับ นี่ที่เติมครับ เติมพลังครับ บุ้ม ไม่ได้แล้ว ไปลุยต่อเลยนะครับ ลุยยาวๆครับ งานนี้ โอเคครับ ลุยยาวๆครับ ยิงไป ยิงมัน นี่ครับ ยิงเลย ปุ้ม นี่ครับ ไปลุยเลย นี่ครับ มีจุดเซฟ ผมก็ขอจบไปเพียงเท่านี้ครับ สวัสดีครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ และกด Subscribe กันเยอะๆด้วยนะครับ สวัสดีครับ พ่อแม่พี่น้อง โอเค โอเค เอาคืนเซฟโอเค โอเคนะครับ จบ ขอจบลงเพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ